บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่รู้จักสักยี่ห้ออืมกลิ่นไม่ค่อยฮอตนะคำแรกจากเลยอีหยังนี่
Lady Jackie ค่ะ
รักคือไฟอัน ร้อนแรงและจุดหมาย เรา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 เข้ารายการเลยดีไหมลูกบัตรคือเราจะมาละ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะ โอ้โหกินหมูมากค่ะพูดแค่คำว่าค่ะอย่างเดียวเลยนะคะบอง
โอ้โหกินหมูมากค่ะพูดแค่คำว่าค่ะอย่างเดียวเลยนะคะบอง
น่ารักนี่คือชีวิตซุปตาของบองค่ะ
คือชีวิตซุปตาของบอมค่ะ
เอาละค่ะต่อไปเป็นซีนแม่ลูกต้องหยุดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะดีใจที่ได้กลับมาเจอกับทุกคนเลยนะคะแล้วก็
อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่
ติดตาม YouTube Lady Jackie นะคะจนถึง ห้าหมื่น คนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่คิดเลยว่า ห้าหมื่น นี้จะมาได้เร็วขนาดนี้นะคะ
และอย่างที่เราสัญญาไว้นะคะว่า ห้าหมื่น subscriber นะคะ
เราก็จะมาทำ เอ็ม วี เพลงแจ็คกี้ค่ะให้ทุกคนนะคะก็พอถึงแล้วก็ดันเกิดวิกฤตนะคะอาจจะช้ากว่าเดิมที่เราคาดหวังไว้สักนิดสักหน่อยนะคะตอนนี้ก็กำลังวางแผนนะคะกับทีมงานเพราะว่ายอมรับตรงๆเลยนะว่า
เราไม่คิดว่า ห้าหมื่น จะมาเร็วขนาดนี้นะคะ
พอมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยนะคะแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเราทำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อที่จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับทุกๆคนที่อุตส่าห์ติดตามเรามาจนถึงห้าสิบ ห้าสิบ subscriber ห้าหมื่น subscriber ค่ะ วันนี้แจ็คกี้จะมาทำรีวิวในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะรีวิวนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วันนี้เราจะมาทดสอบให้คุณดูว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเห็นแปลกๆกันอยู่ตรงนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยไม่รู้จักสักยี่ห้อ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเราอ่ะจะทดลองชิมทุกๆยี่ห้อว่ารสชาติเป็นอย่างไรอร่อยไม่อร่อยอย่างไร
เพื่อที่จะได้เป็นหนึ่งในสมการให้ทุกคนได้ไปแบบเออ
ชิมกันเพิ่มเติมเนาะถ้าอย่างนั้นเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะไปต้มน้ำร้อนแล้วมาเจอกันอันแรกนะคะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มาจากประเทศจีนนางเขียนว่านางเป็นรสซุปไก่ตุ๋นเห็ด
ในส่วนของกลิ่นดิฉันบอกตรงๆเลยนะคะว่า
หอมหวานคือมีมันลอยๆอยู่บนน้ำแล้วก็มีความเหลืองๆเขียวๆ something ริงติงนะคะ ขออนุญาตอินเสิร์ตให้ดูก่อนชิมค่ะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา
เราจะเอาไปในส่วนของ texture ของเส้น
ก่อน texture ของเส้นที่ดิฉันเห็นตอนนี้นะคะไม่ต่างจากแบรนด์ไทยทั่วไปนะคะจะขอซดน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวชิมกัน
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ
อืมเส้นนะคะ
ไม่ต่างจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอื่นๆนะคะ
คือมันก็จะมีความแบบเป็นน้ำซุปไก่ตุ๋นเผ็ดไหมอืม อาจจะมีกลิ่นเห็ดนะคะแต่ว่าเหมาะสำหรับคนไม่กินเผ็ดแล้วก็ชอบความเป็นแบบเค็มๆหวานๆมันๆ
อันนี้คือตอนกินเข้าไปนะอย่างแรกที่รู้สึกเลยก็คือ
มันกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เคยกินมาอะไรประมาณนี้ตัวต่อไปนะคะที่แจ็คกี้จะทำการรีวิวนั่นก็คือไมโกเร่งราซายามแกะแบล็ก เฮ้ยมันคล้ายมันเรียกว่าหมี่โกเร่งราชาอายามเกเปรก
ขยี้อยู่ให้แหลก
เขาบอกว่าเป็นบะหมี่แห้งกึ่งสำเร็จรูปรสไก่กรอบพริกโรกสูตรเผ็ดมากเอาละทุกคนมาชิมกันสิอันนี้นะคะเป็นของประเทศอินโดนีเซียเอาละไปต้ม
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
แบรนด์ที่สองมาแล้วค่ะ อ่ะไปกิ้ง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  อันนี้ขออนุญาตบอกก่อนเลยว่ากลิ่นไม่ค่อยฮอตนะกลิ่นมันคือแบบ
มันคือกลิ่นพริกนะทุกคนแต่ว่ามันคือกลิ่นพริกที่แบบ
มันเหม็นๆยังไงมัน feel เหมือนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะคะเขาบอกอันนี้เผ็ดมากเลยนะอ่ะซุปพร้อมชิมค่ะ
ไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
อ่ะเอาเรื่องเผ็ดก่อนเผ็ดมากขนาดนั้นไหมไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะทุกคนสำหรับคนไทยเราคือได้อยู่สู้ไหวฉันรู้สึกว่าเส้นเขาเนี่ยมีกลิ่นที่ไม่เหมือนเส้นทั่วไปที่เราเคยกินมันจะมีความเหนียวกว่าอ่ะอันนี้ฉันชอบนะ
ของเขาเนี่ยนะคะรสชาติเนี่ยมันคือเผ็ดนำ
เผ็ดขึ้นเป็น number one เลยถามว่ามีเค็มๆหวานๆอะไรไหม อืมมันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันคือเผ็ดแล้วมันลองมาด้วยความมันแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยมีความแบบหวานๆเค็มนิดนึงมันจะเปรี้ยวมาเปรี้ยวอีกนิดนึงแต่ที่เขาบอกว่ามันมีไก่ทอดอ่ะ
ทำไมฉันไม่สัมผัสได้ถึงไก่ทอดเลยก็ไม่ทราบ
ได้แหละอืมอ่ะแบรนด์ต่อไปนะคะเรากลับมาที่อันนี้ดีกว่าอันนี้ดูสีสันสวยงามสดใสมันเขียนว่า เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากเวียดนาม
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Chicken Flavor
เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกึ่งสำเร็จรูปรสไก่
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ดูดีบอกได้แค่นี้ว่าดูดีมากๆกลิ่นนะคะ หอมละมุนมีกลิ่นเครื่องเทศเบาๆแต่เนี่ยตอนที่ต้มอ่ะเห็นว่าแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวมันดูเหมือนจะนุ่มเลยอ่ะทุกคนแล้วจะบอกว่า
สามยี่ห้อที่กินมาเนี่ยนะคะ ทั้งหมดมีแบบ
อย่างของบ้านเราจะมีเป็นน้ำพริกเผาใช่ปะอย่างของบ้านเขามันคือน้ำมันแบบน้ำมันจริงๆอ่ะนี่ก็จะลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จัก
โอ้ย
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้
อืมเส้นอร่อยลูกครึ่งระหว่างเส้นเล็กกับเส้นใหญ่รสชาติมันคือหอมหวานเหมาะสำหรับคนไม่กินเผ็ดแล้วมันมี feel แบบเครื่องเทศหม่าล่าอยู่ในนั้นนิดนึงไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นหรืออะไรนะคะแต่มันไม่เผ็ดนะเหมือนเวลาเรากินแบบเป็น feel เหมือนชาบูหม่าล่าเออแต่ว่า
กลิ่นของตัวนี้มันมีเหมือนเครื่องเทศอะไรที่อยู่ในนั้นเหมือนกันนะซึ่งนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเลยแต่อย่างหนึ่งที่
ที่มันไม่เหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในประเทศไทยอ่ะ
คือมันมันเค็มๆหวานๆกลมกล่อมซุปไก่อะไปที่อันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้นะคะเป็นของอินโดนีเซียเหมือนกันเขาเขียนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสดั้งเดิมเอาเป็นว่าเราไปต้มน้องคนนี้กันดีกว่าค่ะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ
จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ตอนทำก็คือตกใจนิดหน่อยตรงที่ว่า
เครื่องปรุงของเขาเยอะมากนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูมีทั้งหมดประมาณห้าถุงด้วยกันนะคะมีสองถุงติดกันซึ่งอยู่ในถังขยะแล้วแล้วก็มีอันนี้เหมือนอันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวอันนี้เหมือนเป็นซอสศรีราชามั้งนะแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นแบบซีอิ๊วดำอะไรประมาณนี้ทุกอย่างเกิดจากความเดานะคะทุกคนเราจะมาทดลองชิมกันดูนะคะ กลิ่นหอมหวานนะคะคล้ายเป็นรสจืด
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
รสชาติแปลกๆฮะขอชิมอีกทีนึงนะคะ
กันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
เส้นคือปกติสุกเลยนะคะ
เหมือนธรรมดาที่เราเคยกินไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราสักเท่าไหร่
แต่ว่าน้ำเขาเนี่ยสีแปลกๆหวานหวานมีความหวานหวานกลมกลมไม่เผ็ดใครชอบหวานอันนี้ตอบโจทย์เรามาดูน้องคับอันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะน้องคนนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสโชยุนะทุกคนเอาล่ะ
ดูดีมีสไตล์นะคะเรามาแกะกันเลยดีกว่าไหม
แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม
เหมือนพวกแบบคัพบ้านเราหรือเปล่าก็คล้ายๆนะ
แต่อันนี้ของเขามันเป็นฝาพลาสติกอาจจะปิดมิดกว่าหรือเปล่า
แล้วก็มีซองเครื่องปรุงอยู่สองซองนะคะอันนี้ของญี่ปุ่นส่งเข้าประกวดเราไปชิมกัน ฝาร้อนนะคะบอกตรงเลยฝาร้อนแล้วก็แล้วก็ เอาล่ะวิกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม
โอเคมา โอ้ รถพยาบาลต้องเข้าฉัน เค็มมากฉันว่าฉันใส่น้ำน้อยไป ขออนุญาตเทน้ำเพิ่มก่อน
เค็มมากไม่ไหวเขาอาจจะให้เราเติมจนถึง
เส้นที่มันเป็นยึกๆอ่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ขออนุญาตชิมอีกหนึ่งรอบค่ะ
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
อันเนี้ยรสชาติมันเค็มนะทุกคน ดังนั้น
ห้ามใส่น้ำน้อยเด็ดขาดต้องใส่น้ำเยอะๆแบบนี้
เพราะว่านี่ขนาดใส่น้ำเยอะแล้วอะนี่ยังรู้สึกว่าเค็มเลยแต่แบบ
มันไม่ได้เค็มถึงขั้นกินไม่ได้นะทุกคน
มันคือ feel เค็มนำแล้วหวานตามอะไรอย่างนี้ไง
ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแบบเค็มนำอ่ะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้แนะนำนะคะ
และนี่ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากญี่ปุ่นค่ะ
แล้วประเทศสุดท้ายนะคะที่จะมานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นก็คือ
นี่ค่ะของประเทศเกาหลี
ปกติแล้วเนี่ยนะคะแจ็คกี้เนี่ยถ้าไปเกาหลีเนี่ยนะคะก็จะต้องไปนั่งกิน
ร้านพวกแบบบะหมี่ที่มันเป็นแบบเป็นร้านเป็นร้านเลยนะซึ่งที่นู่นน่ะบอกเลยเลยว่าบะหมี่ของเขาอะอร่อยมากมันจะมีความแบบว่าเอ้ยนุ่มๆนะเหนียวเหนียวนะแล้วมันพอดิบพอดีมาก
แต่ไม่รู้ว่าพอมันมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้แล้วเนี่ย
มันจะเป็นยังไงนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองไปชิมกันดูเป็นราเมนกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งรสชีสสูตรเผ็ดนะคะ
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่
วิดูดีน่ากินมากกลิ่นอะเหมือนชีสแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นชีสนะเอาล่ะเราจะลองมาชิมกันดูจ้า
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
โอ้ยทุกคนมันเผ็ดอ่ะทำไมมันเผ็ดมันคือชีสรสเผ็ดแหละเข้าใจแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ทุกคนคำแรกจากเลย เอาเป็นว่า
ดิฉันจะอธิบายเท่าที่ฉันกินไปเมื่อกี้นะคะดิฉันไม่น่าจะกินเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่ามันเผ็ดมากจริงๆ
เส้นของเขาคืออร่อยนุ่มหอมหวาน
ถ้าแบบทั้งหมดที่กินมาวันนี้เรื่องเส้นนะ
ก็ให้เกาหลีอ่ะเป็นที่หนึ่งอย่าหาว่าเมานะ
ถ้าไปกินแบบหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเส้นของเกาหลีใส่เข้าไปนะ
โอ้โหมันอร่อยมากงงไปหมดแต่ไม่เคยกินอันนี้ไงไม่เคยกินห่อเหลืองนี่ไงนอกจากเส้นแล้ว รสชาติอื่นเป็นยังไงส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบอะเรารู้สึกว่าชีสกับเผ็ดมันไม่เข้ากันอะอันเนี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครเคยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของประเทศอะไรแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากหรืออาจจะเป็นของประเทศเหล่านี้ก็ได้นะคะแต่ตะกี้อาจจะหยิบผิดซองหรืออะไรหรือเปล่า
ให้เขียนมาใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาแชร์กันนะคะแล้วเดี๋ยวเกียร์จะไปซื้อตามดูซิว่า
ฉันโดนงูรัด
ของอร่อยของประเทศอื่นมันมีตรงไหน
นี่ก็คือ option ที่แจ็คกี้มีมาให้ทุกคนนั่นเองค่ะ
สรุปคือแจ็คกี้ช่วยทุกคนได้ไหมแจ็คกี้ก็เหมือนจะช่วยทุกคนไม่ได้เลยเอาเป็นว่าแจ็คกี้รอให้ทุกคนช่วยแจ็คกี้อยู่แล้วกันนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันไหนยี่ห้อไหนอร่อยก็เขียนมาแล้วกันนะแจ็คกี้ยังรอความช่วยเหลือจากทุกคนอยู่
ไม่รู้ว่าจะต้อง reunion อันนี้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนติดตามชมกันจนจบคลิปถึงแม้ว่าจบคลิปแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าอีหยังนี่แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกวันเสาร์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คกี้แล้วก็น้องบองแล้วก็แจ็คกี้ใน Lady Jackie ด้วยนะคะไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า